ยังปุ๊บหนึ่งยังว่าได้ใส่
ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคน พบพอกันอีกแล้วกับช่องน้องมิตรป้าลุง
ใส่ให้เด้อ
สบายดีปะลุง เด้อเด้อกินหมูกระทะเด้อบานนี่เด้อ
ภาพบกคมบชัดก็ขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ย
ฮะ
อ่ะตอนนี้กำลัง เกียมอยู่ป้าลุงเอ้ยฉลองดำนาแล้วป้าลุงเอ้ย อ้าวน้องคิดปิดหลังเสียเลยน้องคิดนี่
สวัสดีปะลุง
น้องคิดป้าลุงเอ้ย
สบายดี
น้องอ้อยน้องกิด
สวัสดีปะลุง
ร้านน้อยก็มาเด้อร้านน้อยเด้อ
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ
เด้อพ่อใหญ่เอ้ยฉลองพ่อใหญ่ มาเด้อกินน้ำลูกน้ำหลานเด้อพ่อใหญ่เด้อ
มันจังซี่ครับสบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
<laughs> สอง สองช่องบ่ลงเอ้ย เมตานำอ้าวสามเลยน้องมิว
สาม
<laughs> สองคนไปลงเอ้ย
มาเด้อปะลุงกินหมูกระทะเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ
<laughs>
มันว่าลืมซื้อ
อ่ะยาวลงมือเลยทีมงานเฮา
เหงาเลยเหงาเลยมาเด้อมาเด้อ
ยาวยาวยาวไปลงเอ้ย ฉลอง มาเด้อไปลุงพ่อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อมาเด้อ
กี้คือบ่เอิ้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ดีใจแฮงพ่อใหญ่เอ้ยที่มี
กินหยัง
ที่พ่อใหญ่มาช่วย เลี้ยงทีมงานพ่อใหญ่เอ้ยขอบใจหลายๆเด้อพ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แซ่บว่าซั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
นั่นแหละเฮาก็ยังว่า เฮาจังบ่พา
มีแต่น้องอ้อยกับน้องคิด
หม้อนี่นะคนควรได้
อืม
เพิ่นไปดำนาซอยมานี่ก็เลย
ไฟลูก ไฟแห้งโพด
ไฟแห้งไปลงไว้ว่าซั่น
ร้อยหมอน่ะคือลูกแห้งแต่ว่า
มาแห้งไปลงไว้หมอนี่นะ
ละลายเลย
มาแห้งเอ้า
เอาพัดลมมาเดี๋ยวนี้ไว้
เอ้าเอ้าน้องขีดออกก่อนหมู่เลยไปลงไว้ สงสัย สงสัยสิได้ควันหลายแล้วไปลงไว้หมอนี่นะ
ลบข้างหลังนี่
พาน้ำมันข้างที่ข้างกองกัน
ป้าแต่ทีมงานเฮาไปลงไว้
ผนังนะกู้ใช้ผนัง
ทีมงานเอาสามคนนี่คือ
มันจะ
แม่น
บ่ยากหรอวะ
หนูน้อยก็นอนอยู่อยู่หูไปลงไว้
น้องพรน้องอันน้อยเห็ดแนวใดเดี๋ยวนี้
น้องพรว่าซั่น <laughs> นางน้อยไปเลย
ไม่ได้การเด้อ
อ้าวสบายดีปะลุง
เห็ดแนวใดกันเดี๋ยวนี้น่ะ
เอ้ยข่าวลมด้วยค่ะ
ไม่ได้การสิว่าสิเผาไผ่กันละบ่นี่
ฮ้อนไปเลย <laughs> หลายคนหลายเผาซับไปเลย
มันมันมันลายโพด มันมันมันลายโพดอะไรนี่นะ บอไพ่น่ะมันแห้งไพ่ว่าอะไร
แม่น เตรียมเด้อ
อ่าทีมงานเฮา
เตรียมเด้อว่าซั่นน้องคิด
ก็ว่าอยู่ได้
น้องคิดดิ
เตรียมเด้อ
ย่อเลยแม่
อ่ะ
ชั้นใหญ่นะย่อเลยให้พัวนะเอาอันนี้ออก
ออกหน่อยออก
เอาเล็กมาพี่พานออกไป
ว้ายมันฮอด
ฮะปะลุงเอ้ยหมอนี่เต้านี่ไพ่ลูกเหรอปะลุงเอ้ย
มันห่อน
<laughs> บ่แม่นไม้หมอได้ปะลุงอันนี้นะ อ้าวท่านนี่ลงมือแล้วภาษาหลายคนนี่ลงมือแล้วปะลุงเอ้ย ป้าต้นน้องกิดแซ่บบ่น้องกิดนะแซ่บบ่
หมอนี่บ่เป็น
น้องอ้อยแซ่บบ่น้องอ้อย แซ่บบ่ซั่น
มันยื่นความแอ้วขาอยู่
อืม
ให้มันลุกแห้ง
เบิ่งสถานการณ์ก่อน
มาเด้อปลาลุงกินกันเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อกินกันเด้อ
น้องคิด
ทีมงานคนขยันนะ
อุ้ยว่าซั่น
เลยนะ
แซ่บบ่น้องคิดแซ่บบ่ หาบน้องคิดไม่แต่แซ่บบ่ลุงเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ขึ้นตั้งแล้วบ่
ทั้งนั้นกับผ้าทั้งนี้กับผ้าทั้งนั้นกับผ้า
ป้าตัวทางนี้นะปะลุงเอ้ย
ผ้าจ้ะ
ก็เดี๋ยวเอาขึ้นตั้งนี่นะ
ต้องเอาตัวตัวมีมันใส่มันลุกดิ
ไฟแห้งโพดปะลุงเอ้ย อ่ะน้องคิดยาวอยู่น้องคิดนี่
น้องคิด
หมอนี่ได้ลงมือก่อนหมู่ปะลุงเอ้ย
เดี๋ยวพี่
หมอนี่
หมอนี้ไม่เป็นอะไร
บ่เป็นหยังว่าซั่น
ให้ปรุงผ้าในเฮ้ย
ใครในเราปากไผ่อยู่ใกล้ไปด้วยคันปากไผ่ใกล้นี่คือสิคักอยู่ไปเลย
เอาถ้วยมา
เขากำลังเฮ็ดให้เราอยู่บ่ไปเด้อ
อ้าวเปลี่ยนหมอไปเลยตัวนี้ หมอน่ะบ่ได้ไปเลยหมอใหญ่เพราะหมอใหญ่เลยกินบ่แซ่บว่าซั่น
เออหมอกระทะอันนี้ก็ดี
แซ่บแน่
แซ่บๆลงกันได้อปะลุงเด้อ
ป้ากินน้ำ
เอาหญ้าลงมือปะลุงเอ้ย
ใส่หมออันนี้เลยจะแม่นใส่ทาน
มาเด้อ
มันก็กินบ่ทันแล้ว
สบายดีปะลุงมาเด้อกิน
น้ำลูกน้ำร้านเด้อ
หมูกระทะน้ำลูกน้ำร้านเด้อปะลุงเด้อ
ดำนา
หมูจุ่มหมูจุ่ม
เปลี่ยนแล้ว เอามามันลงมาแม่มึง
พอพอบ่ใหม่พอ
น้องมีกับเขาเลยนะน้องมี
พี่ได้ร้อยพี่วางมา
ใช่แล้วพี่ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาเม็ดมันจะปรุงไว้ได้
ให้ทีมงานเรากินก่อนพี่น้องเอ้ย
ขนมเพื่อนกินยังเหือ
เมื่อกล่องสิกินน้ำลังดอกขาเอาอันนะ
ทำเนาะ
บัตรทุกคนกินเลือดนี่เฮ็ดไปยังหลาย
ชอบใส่คุณแม่ เสร็จมันคือใส่
เออก็ใส่แล้วเนาะ
แซ่บๆลงกันเด้อปะลุงเด้อ
แซ่บบ่น้องคิด แซ่บน้องอ้อยเด้ บ่
เนาะ
กินเสือแดงน่ะแซ่บอยู่เนาะ
ต้องทำน้องมิตรกับว่าแซ่บ
บ่บ่ถามน้องมิตรว่าแซ่บแล้ว นานๆได้กินทีพี่น้องเอ้ยมาก็สิได้กิน
เอามาอีก
แม่นี่บ่ว่าต้องคือขีบกลุ่มขีหมู หมูละจอยบ่แห้ง
ดำนาแล้วเลี้ยง
มาทางนี้
เลี้ยงมิวไม่ดำนาค่ะจ้ะเลี้ยงทีมงานทำไปดำนาสวยมื้อนี้
ผู้ใดอยู่หลุมจ้ะ
ป้ากับเสีย
นะ เราจะกินตอนไหนจ้ะ
สามโมง
สามโมงเลย
วงนั้นสี่วงนี้หาวงนั้นสาม
สามโมงกินไปแล้ว
กินน้ำมันไหน
เป็นตาแซ่บพี่น้องเป็นตาแซ่บ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ทำไมจะหมอจะก่อนปวดแม่ก็คงไว้จะก่อน
สองคนจะกิน แซ่บๆเลย
ไปป่า
หมอเขาก่อน
แม่มาปิ้งเจ้านี่ก็ได้
มันกับทำมันกับพอแล้วมัน ทำมันมา
ได้มันหน่อยอาจจะผิดนี่อ้อยนี่เอามันใหญ่
จะกินแบบอย่างแบบแห้ง
พี่น้องจ๋า มือตะกล้องอดบ่ไหวบ่นี่น่ะ น้ำคือบ่เปิดแฟลช
แต่กล้องอดบ่ไหว
ตะกล้องอดบ่ไหว ตะกล้องอดบ่ไหวก็เลยลุยเลยว่าสั่น
แม่นต้องเลย
แม่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่จ๋าน้องมิดอดบ่ไหวเฮ็ดหมูกินเป็นตาแซ่บหลาย
เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินน้ำลูกน้ำหลานเด้อพ่อใหญ่เด้อ
กินน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
แม่นขอบใจเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่าสั่น โอ้น้องมิดเฮ็ดแหละ
แซ่บๆพ่อใหญ่เอ้ย
แซ่บ
เด้อน้องกินน้องอ้อยให้มันเย็นเนี่ยเด้อ คอยบ่ได้เอาน้ำมาเตรียมทำได้ อาทิตย์ จ้ามาคือเก่านี่คอยบ่ไหว
บ่
เป็นตาแซ่บบ่ หม้อกำลังโพดเลยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้านะสุขุสุคน หมุดจอมาเด้อจ้า
งาน เพิ่งว่าเพิ่งว่าให้เฮาอยู่แม่แม่เมื่อกี้นี่แฮะ
เอา
บ่บ่ครับ ข่อยบ่ฮับเซ็นบ่แม่นหยังดอกข่อยนะ
หมุดจอมากินน้ำกันแซ่บๆเด้อจ้า
เด็กยังไง
เลี้ยงทีมงานดำนาแล้วสลองท้ายส่ง ดำนาพี่น้องจ๋า กะแม่ตากะออกไปซื้อ เครื่อง หมูกระทะ กับหมูจุ่มก็มาแม่นเนาะอืมกะแม่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทาง เมืองนอกเฮา เป็นผู้เลี้ยงนะนะบ่แม่นแม่ตาเด้อเป็นผู้เลี้ยงนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่ทางอเมริกาเฮาเป็นผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสลองส่งดำนาแล้วว่าซั่น โอ้ ทางนั้นเฮากับผู้ใส่กันงึกงักงึกงักเลยผู้ บ่ได้งะบ่ได้เงยเลยมีแต่ก้มกับก้ม โอ้
คันเงยผ่านมันข้างหัวเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็ได้แล้ว
แซ่บเป็นแซ่บ ทั้งนั้นนะคนขี้ไล่ว่าสันกินสองคน
บ่กล้ากินน้ำหมูเลย
<laughs> บ่กล้ากินน้ำหมูว่าสัน
เป็นตาอีต้นนะพี่น้อง
สามวงพ่อใหญ่เอ้ย
<laughs>
ขี้ไล่ขี้ไล่กระดอ
สอง
เป็นตาแซ่บบ่ หมดจอมาเด้อจ้า
ทางนี้ทีมคนไทยเนี่ย
หมดจอมากินน้ำทีมงานคนขยันเฮาเด้อจ้าดำนาแล้ว
ทีมคนไข้เนี่ย
ยินบ่ได้บ่าว
สลอง
ทางนี้
ดี ใช่ดีดี
แซ่บว่าสัน
ทางนี้ใครนี่
หมูจุ่มแซ่บๆเลยพี่น้องหมอกำลังผดอีกแล้ว
ไปที่จะจะตอบปิ่นปิ่นทั้งหัวมันนี่แล้ว
อื ม เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บโอ้ยมือตากล้องก็อยากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แต่กล้องกะหิวไปเลยเว้ย
อดใจรออยู่ แม่น มือตากล้องอันอันผู้ลังคนนะว่าสันอดบ่ไหวแล้วว่าสันผากให้แม่ตาเป็นมือกล้องให้
รถบ่ไหวไปเลยเว้ย
อดบ่ไหว น้องมีดเห็นหมูกินแล้วเป็นตาแซ่บว่าสันแม่ใหญ่เอ้ย
ไม่ถึง
อดบ่ไหวว่าสัน
ถ้าออกมาแล้วมัน
มอบให้แม่เป็นมือกล้องให้ ไปงัดเลย <coughs> โอ้
มาเด้อปลาลุงทั้งนนสูงมากินน้ำลูกน้ำหลานเด้อ
ป้าลุงทางโน้นสูงมากินน้ำหลานเด้อว่าสันน้องมีดว่า
แซ่บๆน้ำลูกน้ำหลานเด้อปลาลุงเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
แซ่บบ่พี่น้องมุดจอมาเด้อจ้า อ่ะอ่ะ
จ้าที่เลย
อ้าวเกียมพร้อมนะจ้ามาเลยมาเลย แซ่บๆจวดๆจ้า
เอาลงน้ำไม่พักเสร็จ ปลาหมึกเลยอ่ะ ยัง
ทีมงานเฮากินให้อิ่มนะจ๊ะ
สามพันลือ ซับลือ
สามพันเลย
หยอหยอหยอ
สามพันเลยกับแมนสามพันเลยกับแมน
ซับลือก็ไม่
สามพันหลืบกันมา
ซับลือ
กินให้อิ่มนะจ๊ะ
สาวน้อยมาสามพันเลย
ทำเพิ่งลืม
อืม
เยอะมาเด้อ
ใส่ ยังอยู่บ่
ยังยังเยอะ
บ่นึกว่าหมดป้าแล้วสนุก
จะหมอกินบ่ไหว
นึกว่าป้าทีมงานเขาแล้ว
นี่เด้นี่ เฮ็ดมาให้แล้ว
อ
เด้อไปืขี่ไล่ไปกินผ้านั่น
ม
เฮ็ดมาให้แล้ว
อาจารย์เขาบอกกล้าเขาเลยบอกเลย
บ้านเฮางามอยู่ได้เฮานะ
ปาดพี่น้องเอ้ย
ตึงตึงบัด
อยากเด้ เดี๋ยวเบิ่งกัน น้ำลายสิไหลแล้วแหละ
มาจ้าขึ้นน้ำลายกินกับพ่อแล้วก็อีก
อ้าว
โอ้ยน้อง
อ้าวน่ากิน
จัง
คิดว่าจัง
ว่า
สั่นติ
ซันเอ้
สิกินเบิดติ
ยว่าหยอกจักหน่อยปะลุงเอ้ย
เบิ่งแหน่เขาละคีบให้ไว้แต่กุ้งเนี่ย
ว่าหยอก ว่าหยอกว่าสั่นน้องคิดว่าไม่ใหญ่เอ้ย อ้าน้องคิดอะเสร็จน้ำหูน้ำตาผู้บ่เพชรบ่นี่นะ
ฮอดฮอด
ฮอนฮอนฮอน
ฮ้อน วีปากไม่ใหญ่ <laughs> น้องคิดวีปากแล้วผู้ น้องคิดวี่ปากว่าสั่น
พอเวลาไปกินน้ำอีกได้คนนี้ก็ได้
น้องคิดคอล่าไปกินน้ำเอาออกมาหน่อยที่กินน้ำเอาแตะพื้นน่ะมัน
อืม แล้วพี่น้องเด้อมาวันนี้ก็สมมาพาควรนะเด้อจ้าแม่ตาก็สิได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม
น้องมิตรก็สิได้ขอลาคลิปนี้เนาะป้าลุงขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตาในเด้อจ้าบ่ได้ไลค์ก็ขอให้ได้หนึ่งพัน
ช่องแม่ตาน้ำ ช่องแม่ตาน้ำ
sub เด้อจ้า แล้วก็ช่องแม่ตาน้ำลายหลากสุดนั่นแหละ
กันไผได้ลุก
อย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาดูมาชมหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
ไผได้ลุกกันเต็ม
เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานสามช่องในเด้อจ้าสามแม่ลูกเคียงคู่กันไปนำพี่น้องจ้า มีกำลังใจสู้ๆไปนำกันจ้าสบายดีพี่น้องบัดสุขุสุขคนคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้าขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดี